อย่างเดียว เดี๋ยวรอเทรนเนอร์ก่อน
เดี๋ยวรอเทรนเนอร์ถามเทรนเนอร์ครับ
เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอดูอากาศดีๆก่อน
ว่าเขาทรงไหน ไหนวะ ไหน
ก็วันนี้มาที่ฟาร์มในใจหรือว่าจ่ามาฟาร์มนะ วันนี้ก็มาถ่าย MV ของ The Boy ไม้แมมมอสนะ
เพลงอะไร
หรือว่าเพลงอะไรนะจำไม่ได้แล้วนะ
เพียนเหรอว่าเพียน
ก็วันนี้ก็มีนางเอกนะฮะน้องหลานคุณอุ้ยเขานะครับ พระเอกก็หลานบังนะครับ
อะไรครับ
ในเรื่องเป็น ผู้ชายเซอร์ไปหลงรักนางฟ้าประมาณเนี้ยครับ
อะไรที่ส่งอะไรมา
นะฮะสู้ด้วยความดี
ทางนี้ก็ถ่ายเหมือนกัน
คืออาชีพเป็นนักดนตรีนะครับเดี๋ยวก็ยังไงไปถ่ายเบื้องหลังเก็บแล้วกันนะครับผมครับนี่นักเอกเลย
ได้ครับผม
ชื่ออะไรลูกชื่ออะไร สวัสดีหน่อยสวัสดีกัน
แนทค่ะ
ชื่ออะไรนะลูก
ชื่อแนทค่ะ
เคยเล่นมาก่อนไหมลูก
ไม่เคย
เอ้ยเคยเล่นละครแต่เด็กว่าเคยไหม
ไม่เคย
เฮ้ยรับบทเป็นอะไรยากไหมถ่ายกี่ฉากแล้ว
ยากนิดนึง
ทำอะไรบ้างพี่ชาทำอะไรบ้างผู้กำกับทำอะไร
ทำเป็นเจ็บขา
อ๋อแล้วพี่เจ็บขาอ๋อ ผู้กำกับโอเคป่ะโอเคนะ ก็เดี๋ยวรอชมนะครับผมจำได้เพลงอะไรไอ้พระเอก เพลงอะไรวะเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรนี่พระเอกมาพอดีเลย
ขอดูหน้าพระเอกนะคะ
นี่พระเอก
หน้าพระเอกนี่นะฮะพระเอก
วันนี้
ครับผม
อืม
ชื่ออะไรวะนั่นน่ะมึง
ฟาอีทครับผมชื่อฟาอีทนะครั่บ
นี
โอเคนะครับพระเอก
รับบทพระเอก
เป็นพระเอก MV ครับผมเพลงใหม่ของน้ำไม้แมมมอสครับผม
อืม
ชื่อเพลงอะไรลูกเพลงชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลง
เพลงชื่อเพลงอะไรคะ
ชื่อเพลงอะไร
ปลายฝนต้นหนาวนะครับ
นี่ครับปลายฝนต้นหนาว
โอ้
อยากดูอย่าไปดู
โอเคครับ
ปลายฝนต้นหนาวนะครับ
ติดตามนะคะ
อ่า
ก็รอติดตามนะครับ
รอติดตามด้วยนะครับ
พอดีมีฝนมาพอดีเลยได้ฝนแล้ว
เมื่อกี้มีฝนมาแล้วก็ จะเข้าหน้าหนาวด้วยนะครับเดี๋ยวกลางคืนไปกัดนอนแคมปิ้ง
อืมอืม อืมอืมอืม
ก่อกองไฟ โอ้นี่คนเยอะหนีหน้ายาวอีก10 กว่าลำ
โอ้
อะไรดี
คืนนี้นะฮะในคืนนี้โอเคเดี๋ยวจะรอติดตาม
คืนนี้คือคักแน่นอนครับเข้าฉากใหญ่เลย
โอเค
นะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมโอเคครับ
เขาถ่ายเสร็จเลยเสร็จเดี๋ยวซัดเบียร์เลยซัดเบียร์เลยอ๋อโอเคโอเค
อืม
ได้
บรรยากาศนะฮะ โอเค นะฮะพาลูกมาออก เดินผ่าน MV ด้วย
นอนนี่ป่ะลูก
ถึงครึ่งเรื่องยังฮะตอนนี้
มาอีทมาดิ อันนี้ไม้แมมมอสครับ
ถ่ายถึงครึ่งทางยังฮะตอนนี้
ครึ่งทางนะฮะ
เหลือของคืนนี้อีก
MV เดี๋ยวมีคืนนี้มีปาร์ตี้
มี
คืนแคร์ปาร์ตี้ฮะตื่นเช้ามาก็ แบบว่าหงอยเหงาอะไรเงี้ยตามเพลงฮะปลายฝนอะไรครับ
ปลายฝนต้นหนาว
ปลายฝนคนเหงา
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 โอเค
ตัวเราก็ต้องไปกับเขา
คุณเป็นใครครับพี่เนี่ยพี่เป็นใครครับพี่เนี่ย
มาพี่ใคร
ผมเจ๋งพากเพียรครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่เป็นเอกปะเนี่ยเฮ้ย
ภาคเพียรเหรอ
ช่องผมเองนะครับ
เฮ้ยพี่เป็นเอกปะเนี่ย
ดีขึ้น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 
เฮ้ยพี่
ดีขึ้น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 ทุกวัน เพราะว่าผมปือเจ๋งพากเพียร
เออ
ตัดตัดตัดโอเค
<laughs> มาเก็บภาพครับมาเก็บภาพ
มาเก็บเบื้องหลังนะฮะ
นะฮะการถ่าย MV ของพี่ไมค์ของเรา อ๋อพี่เล็กเขาก็มาแล้วนั่นน่ะ
พี่เล็กมานะอันนี้เป็นพี่เล็กนะ พี่เล็กเขาจะมานะพี่เล็กอ๋อไอพี่เล็กเขาขับมอเตอร์ไซค์มา อ๋อพี่มอเตอร์ไซค์มาครับพี่
<laughs> อ๋อ
อ๋อ เหมาะกับพี่มากครับพี่
นี่นะฮะ
นี่นักดนตรีครับนักดนตรีนักดนตรี
แล้วครับนี่นักดนตรีมาแล้วนะฮะ
นี่นักดนตรี
เจ้าของบทเพลงปลายฝน อะไรนะน้องหนาว
น้องหนาวที่ปลายฝน
อันนี้
เอามา
เออเอาตังไป
ตั้งไงป๊าป๊า
อ่ะ นั่นน่ะไปแลกกับพี่เขานั่นน่ะไปแลกกับพี่เขาบอก เรามาเก็บภาพเบื้องหลังครับ แล้วเดี๋ยวเบื้องหน้าเดี๋ยวผมก็จะเอา มาแชร์ให้ลงกันอีกทีมาให้แชร์ให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีนะฮะได้รับชมกันนะฮะ
หยิบลงเลย
งานนี้นี่ได้ผู้กำกับคุณอุ้ยอินโนเซนต์นะฮะ
ครับผม
นะฮะ
ทำหลายอย่างฮะชีวิต
อดีตผู้จัดการ กำกับอยู่ ITV นะฮะ
ครับผม
แล้วก็อดีต
ไทยทีวีด้วยครับไอทีวีบริษัทไอทีวีเคยทำงานคุณไตรภพผมอ่ะ
ITV โอเคนี่นักร้องเก่าด้วยนะฮะ
นี่มาดูนี่เห็นไหมมิวสิก นี่ฮะดูหล่อเลยนี่เข้าคุณกล้อง แม่งเหมือนไอ้นั่นเลยเองอ่ะเหมือนน้องเก่าข้าคนเหมือนไอ้จ๊อบเลย ไม่หล่อพระเอกอย่างเงี้ย
พร้อมยังครับนักดนตรี
ฮะ มา
เติมก่อนนะนักดนตรี
เติมแป๊บนึง
ปาร์ตี้กันหน่อยนะ
พาลูกลงไปเล่นข้างล่าง
ได้
เจเนี่ยมานี่ลูก
เจนนี่ ถ่ายเจนนี่ก่อนจะลงไป เดี๋ยวป้าลงไปตามลงไปถ่าย นี่มาที่ฟาร์มจามะฟาร์มในใจ ผมปะ โอเค ลงไปก่อนลงไปเลย เป้ลงไป
ค่ะฟาร์มในใจค่ะ
นะฮะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ ก็จะมี แคมปิ้งนะฮะเยอะมากจะมีสมาชิกมาเที่ยวเยอะมาก